ขอถวายความนอบน้อมนมัสการ แด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันสูงสุด ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธา ญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจใฝ่ในธรรมทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา อยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้น้อมนำ เอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ในเรื่องของปรมัตถธรรม มาแสดงให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟัง เพื่อท่านทั้งหลายจะได้มีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูก ในเรื่องราวความเป็นไปของชีวิต ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุคคลใดก็ตามได้ ศึกษาพระอภิธรรมหรือปรมัตถธรรมแล้ว บุคคลนั้นจะเป็นคนฉลาด มองตัวเองออก บอกตัวเองได้ ใช้ตัวเองเป็น ฉะนั้นเมื่อบุคคลใดก็ตาม ได้มีความรู้มีความเข้าใจ ในปรมัตถธรรมอย่างละเอียดลึกซึ้งแล้ว บุคคลนั้นก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตของตนเองไปในทางที่ถูก เมื่อดำเนินชีวิตของตนไปในทางที่ถูกแล้ว ชีวิต ที่อยู่ในโลกนี้ก็ย่อมได้รับประโยชน์ ได้รับความสุขกายสุขใจ ทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วย และการศึกษาปรมัตถธรรมนี้ก็จะเป็นปัจจัยให้บุคคลนั้น ได้มีโอกาสรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ ด้วย ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้ แสดงในเรื่องของอกุศลเจตสิก ซึ่งเป็นเจตสิกฝ่ายบาปฝ่ายอกุศล เมื่อประกอบกับจิตของบุคคลใดแล้ว ก็จะทำให้จิตใจของบุคคลนั้น เป็นบาปเป็นอกุศลไปด้วย อกุศลเจตสิกนี้มีถึง14 ลักษณะ 14 ดวงด้วยกัน เมื่อครั้งที่แล้วอาตมาก็ได้พูดถึง อกุศลเจตสิกดวงที่สองคืออหิริกะ เป็นสภาวธรรมที่ไม่มีความละอายต่อบาปทุจริต ก็ได้แสดงจบลงไปแล้วโดยย่อพอสังเขป ฉะนั้นวันนี้ก็จะได้แสดง อกุศลเจตสิกดวงที่สาม คืออโนตตัปปะเจตสิก อโนตตัปปะเจตสิกนี้ เป็นธรรมชาติที่ไม่สะดุ้งกลัวต่ออกุศล ทุจริตต่างๆมีกายทุจริตเป็นต้น อโนตตัปปะเจตสิกนี้มีสภาพคล้ายกับ อหิริกะเจตสิกดังที่ได้แสดงไปแล้ว คือไม่มีความสะดุ้งกลัวต่อบาปและผลของบาป ที่จะพึงเกิดขึ้นแก่ตนเอง ด้วยเหตุนี้แหละ อหิริกะและอโนตตัปปะทั้งสองดวง จึงมักมาด้วยกันเสมอ ต่างกันแต่ว่าสาเหตุ และเหตุใกล้ที่ทำให้เจตสิก ทั้งสองดวงนี้เกิดขึ้นนั้นต่างกัน กล่าวคือเหตุใกล้ที่ทำให้อหิริกะเจตสิกเกิดขึ้น นั้นก็ได้แก่ การไม่เคารพในคุณงามความดีของตน ส่วนเหตุใกล้ที่ทำให้ อโนตตัปปะเจตสิกเกิดขึ้นนั้น ก็ได้แก่ความไม่เคารพ คุณงามความดีของบุคคลอื่น แต่เมื่อว่าโดยสภาวะแล้วย่อมเป็นไปด้วยกันได้ กล่าวคือเพราะความไม่เคารพตนเองและบุคคลอื่น จึงทำให้บุคคลกล้าทำบาป โดยไม่ละอายและไม่เกรงกลัวต่อบาปทุจริตทั้งหลายทั้งปวง ท่านสาธุชนทั้งหลาย บัณฑิตผู้มีปัญญาเป็นเครื่อง พิจารณาโดยอุบายอันแยบคายแล้ว ย่อมสามารถกำหนดพิจารณาเรียนรู้สภาพของอโนตตัปปะเจตสิก อันเป็นปรมัตถธรรมอย่างหนึ่งซึ่งนับเนื่องในสังขารขันธ์ เพราะเป็นสภาวธรรมที่ปรุงแต่งจิต ให้เกิดการรับรู้อารมณ์เป็นพิเศษออกไป จากเวทนาขันธ์และสัญญาขันธ์ โดยอาศัยคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตน ที่ไม่เหมือนกับสภาวธรรมเหล่าอื่น4ประการ ที่เรียกว่าวิเศษลักษณะ หรือลักขณาที่จตุกะดังต่อไปนี้ 1. อนุตตาสนลักขณังวาปาปโตสารชะลักขณัง มีความไม่สะดุ้งกลัวต่อความชั่วเป็นลักษณะ หรือมีความไม่สะทกสะท้านต่อบาปเป็นลักษณะ เหมือนแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟ ไม่มีความสะทกสะท้านหวั่นกลัวต่อกองไฟฉะนั้น คือหมายความว่า อโนตปะเจตสิกนี้มีสภาพที่ไม่เกรงกลัวต่อความชั่ว และโทษของความชั่วที่จะพึงได้รับ เพราะฉะนั้น เมื่ออโนตปะเจตสิกครอบงำจิตของบุคคลใดแล้ว ก็ย่อมจะทำให้บุคคลนั้นกระทำความชั่วได้อย่างเต็มที่ ย่อมมองไม่เห็นความชั่วเป็น ย่อมมองเห็นความชั่วเป็นความดี มองเห็นความผิดเป็นความชอบ เหมือนกับแมลงเม่า ที่มองเห็นแสงไฟลุกโชติช่วงมีสีสวยสด แล้วโผบินเข้าไปหวังจะเล่นแสงไฟ แต่ก็ถูกไฟเผาไหม้ให้ถึงซึ่งความตาย นี่เป็นลักษณะของอโนตตัปปะ คือมีความไม่สะดุ้งกลัวต่อความชั่ว มีความไม่สะทกสะท้าน ต่อบาปเป็นลักษณะ ประการที่สอง ทุจริต การณระสัง มีการกระทำทุจริตเป็นกิจหน้าที่ คือหมายความว่า บุคคลผู้ถูกอโนตตัปปะ เข้าครอบงำแล้ว ย่อมกล้ากระทำความผิดความชั่วอย่างเต็มที่และเต็มใจ โดยไม่หวั่นเกรงต่อโทษภัยใดๆที่จะเกิดขึ้นเพราะความชั่วนั้นเป็นเหตุ หรือไม่เกรงกลัวว่าจิตใจของตนจะแปดเปื้อนด้วยความชั่ว ไม่กลัวว่าตนเองจะแปดเปื้อนด้วยมลทินคือความชั่ว เพราะฉะนั้นในขณะ กระทำทุจริตอยู่นั้นบุคคลจึงไม่กลัวต่อผลของกรรม ที่จะได้รับในอนาคตข้างหน้า นี้เป็นหน้าที่ของอโนตตัปปะ คือมีการกระทำทุจริต เป็นหน้าที่ของเขา ประการที่สาม ปาปาสังโกจนะปจุปปัฏฐานังมีการไม่ย่อท้อต่อทุจริต เป็นอาการปรากฏหรือเป็นผลปรากฏ คือหมายความว่า บุคคลที่ถูกอโนตตัปปะเข้าครอบงำจิตแล้ว ย่อมไม่คำนึงถึงความผิดชอบชั่วดี จึงกระทำทุจริตกรรมอยู่เนืองๆโดยไม่ย่อท้อและเบื่อหน่ายต่อการกระทำอกุศลกรรมนั้นเลย ประการที่สี่ ปรคุณะ อาคารวะปทัฏฐานัง มีความไม่เคารพนับถือคุณงามความดีของผู้อื่น คือไม่ให้เกียรติบุคคลอื่น อันนี้ก็เป็น เหตุใกล้ที่ทำให้อโนตตัปปะ เจตสิกเกิดขึ้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรง ตรัสเรื่องอโนตตัปปะ ทรงแสดงเอาไว้ในพระสูตรที่มีชื่อว่าอโนตตัปปะมูลกะสูตร ว่าด้วยสัตว์ทั้งหลายเข้ากันได้ด้วยธาตุ ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถ บิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี ก็ในครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายย่อมคบหาย่อมสมาคมกันโดยธาตุ ก็คือนิสัยหรือสันดานทีเดียว คือสัตว์จำพวกที่ไม่มีโอตตัปปะย่อมคบหาย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่ไม่มีโอตตัปปะ สัตว์จำพวกที่มีสุตะน้อยย่อมคบหาย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่มีสุตะน้อย สัตว์จำพวกที่มีปัญญาสามย่อมคบหาย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่มีปัญญาสาม สัตว์จำพวกที่มีโอตตัปปะย่อมคบหาย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่มีโอตตัปปะ สัตว์จำพวกที่มีสุตะมากย่อมคบหาย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่มีสุตะมาก สัตว์จำพวกที่มีปัญญาย่อมคบหาย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่มีปัญญา สัตว์จำพวกที่ไม่มีโอตตัปปะย่อมคบหา ย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่ไม่มีโอตตัปปะ สัตว์จำพวกที่มีสติหลงลืมย่อมคบหาย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่มีสติหลงลืม สัตว์จำพวกที่มีปัญญาสามย่อมคบหาย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่มีปัญญาสาม สัตว์จำพวกที่มีโอตตัปปะย่อมคบหาย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่มีโอตตัปปะ สัตว์จำพวกที่มีสติมั่นคงย่อมคบหาย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่มีสติมั่นคง สัตว์จำพวกที่มีปัญญาย่อมคบหาย่อมสมาคมกับสัตว์จำพวกที่มีปัญญา นี้ก็เป็นอีกพระสูตรหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดง เกี่ยวกับสัตว์ทั้งหลายย่อมคบกัน โดยธาตุหรือนิสัยสันดาน สัตว์ที่มีนิสัยสันดานดีก็ย่อมคบกับ สัตว์ที่มีนิสัยสันดานดี สัตว์ที่มีนิสัยสันดานชั่วก็ย่อมจะคบกับสัตว์ที่มีนิสัยสันดานชั่วดังนี้เป็นต้น ก็เป็นอันว่าสรุป ในเรื่องของอโนตตัปปะเจตสิก อโนตตัปปะเจตสิกนี้อยู่ในกลุ่ม ของอกุศลราศี ก็คือหมวดแห่งอกุศลเจตสิก14เป็นโมจตุกะเจตสิก คือเจตสิกที่ประกอบกับอกุศลจิตได้ทั้งหมดคือ12ดวง จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัพพากุศลสาธารณเจตสิก แปลว่าเจตสิกที่ประกอบได้ทั่วไปในอกุศลจิตทั้งหมด อโนตตัปปะเจตสิกนี้เป็นนิยตโยคีเจตสิก คือเจตสิกที่ประกอบกับจิตได้โดยแน่นอนคือหมายความว่า เมื่อระบุว่าประกอบกับอกุศลจิตได้ทั้ง12ดวง ครั้นเมื่ออกุศลจิตดวงใดดวงหนึ่งเกิดขึ้นก็ย่อมจะมีอโนตตัปปะเจตสิกประกอบร่วมด้วยเสมอ โดยไม่มีกรณียกเว้น อโนตตัปปะเจตสิกย่อมเกิดร่วมกับเจตสิกได้ถึง26ดวง เว้นอโนตตัปปะ คือเมื่อประกอบกับโลภะมูลจิต8ย่อมเกิดพร้อมกับอัญญสมนาเจตสิก13โมหะ อหิริกะอุทธัจจะโลติกะเจตสิก3และถีทุกะเจตสิก2เมื่อประกอบกับโทสะมูลจิต2ย่อมเกิดพร้อมกับอัญญสมนาเจตสิก12เว้นปีติ โมหะอหิริกะอุทธัจจะโทจตุกะเจตสิก4และถีทุกะเจตสิก2เมื่อประกอบกับโมหะมูลจิต2ย่อมเกิดพร้อมด้วยอัญญสมนาเจตสิก11เว้นปีติและฉันทะ โมหะอหิริกะอุทธัจจะและวิจิกิจฉา เฉพาะในโมหะมูลจิตดวงที่1เท่านั้นที่เกิดพร้อมกับวิจิกิจฉาเจตสิก อโนตตัปปะเจตสิกย่อมละได้เด็ดขาดด้วยอำนาจแห่งอรหัตตมรรคญาณส่วนมรรคญาณอื่นย่อมละได้เป็นบางส่วนคือ โสดาปัตติมรรคญาณย่อมละอโนตตัปปะเจตสิกที่ประกอบกับทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิต1วิจิกิจฉาสัมปยุตตจิต1ได้โดยเด็ดขาดเรียกว่าสมุเฉทประหาร สกทาคามิมัคคญาณย่อมละอโนตตัปปะเจตสิกที่ประกอบกับทิฏฐิคตะวิปยุตตจิต4ดวง โทสะมูลจิต2อุทธัจจะสัมปยุตตจิต1โดยการทำให้เบาบางเรียกว่าตนุกรประหาร อนาคามิมัคคญาณย่อมละอโนตตัปปะเจตสิกที่ประกอบกับทิฏฐิคตะวิปยุตตจิต4ดวงโดยทำให้เบาบางเรียกว่าตนุกรประหาร และย่อมละอโนตตัปปะเจตสิกที่ประกอบในโทสะมูลจิต2โดยเด็ดขาดเรียกว่าสมุเฉทประหาร ส่วนอรหัตตมัคคญาณ ย่อมละอโนตตัปปะเจตสิกที่ประกอบกับทิฏฐิคตะวิปยุตตจิต4อุทธัจจะสัมปยุตตจิต1โดยเด็ดขาดเรียกว่าสมุเฉทประหาร เพราะฉะนั้นพระอรหันต์เท่านั้นที่สามารถชำระล้างอโนตตัปปะเจตสิกให้หมดสิ้นจากขันธสันดานได้โดยเด็ดขาด ท่านสาธุชนทั้งหลาย อหิริกะเจตสิกและอโนตตัปปะเจตสิกทั้งสองดวงนี้มีลักษณะคล้ายคลึงกัน คือเป็นสภาวธรรมที่ทำให้สัมปยุตตธรรมคือจิตและเจตสิกที่เกิดพร้อมกับตน มีสภาพด้านกระด้างและกล้าที่จะกระทำ อกุศลกรรมต่างๆมีการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดปดโกหกหลอกลวงพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเป็นต้น แต่เมื่อกล่าวโดยอรรถแล้วย่อมมีความหมายแตกต่างกันอยู่บ้างคือ อหิริกะหมายถึงสภาวธรรมที่ไม่มีความละอาย หรือไม่รังเกียจต่อบาปธรรม ส่วนอโนตตัปปะนั้นหมายถึงสภาวธรรมที่ไม่เกรงกลัวต่อบาปและผลของบาปที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในอภิธรรมมัตถวิภาวินีฎีกาท่านพระฎีกาจารย์ได้แสดงการเปรียบเทียบความต่างกันแตกต่างกัน ระหว่างอหิริกะและอโนตตัปปะเอาไว้ว่า บุคคลผู้ไม่มีหิริย่อมไม่เกลียดบาปเหมือนสุกรไม่เกลียดคูถ บุคคลผู้ไม่มีโอตตัปปะย่อมไม่กลัวบาปเหมือนตั๊กแตนไม่กลัวไฟ คือแมลงเม่าไม่กลัวไฟฉะนั้น อหิริกะและอโนตตัปปะทั้งสอง ชื่อว่าเป็นกำลังในการกระทำทุจริตกรรมทั้งปวง จึงเรียกว่าพละธรรมฝ่ายอกุศล ถ้าอหิริกะและอโนตตัปปะมีกำลังมาก ย่อมเป็นเหตุให้บุคคลกระทำอกุศลกรรมได้โดยไม่ย่อท้อ เปรียบเหมือนบุคคลผู้มีกำลังมาก ย่อมทำกิจการงานได้โดยไม่ย่อท้อและเหน็ดเหนื่อยฉะนั้น ด้วยเหตุนี้แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย ในอกุศลจิตทุกดวงจึงมีอหิริกะ และอโนตตัปปะประกอบร่วมด้วยทุกดวง ไม่ว่าจะเป็นโลภะมูลจิต8ดวง โทสะมูลจิต2ดวง และโมหะมูลจิต2ดวง ก็ย่อมมีอหิริกะและอโนตตัปปะประกอบด้วยทุกดวง ฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้บุคคลประกอบทุจริตกรรม ได้สำเร็จเพราะอาศัยกำลังแห่งอหิริกะและอโนตตัปปะ ซึ่งมีสภาพเป็นพละธรรมนั่นเอง เอาละท่านสาธุชน คนดีทั้งหลาย วันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา เวลาหมด หมดเวลาแล้วอาตมาก็ขอยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขอให้ ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติมีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอให้ทุกท่านนั้นจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิต จนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร